เอาเริ่ม
ไปตักผงชูรสใส่เลยแล้วตักผงชูรสก่อน
น้ำตาลปี๊บนะครับ
นี่แหละ
เราใส่พริกลงไปแล้วนะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ
กระเทียมอยู่ไหนนะคุณยาย
นี่ดิ
อุ้ยก็เย็นแต่กระเทียม
กระเทียมแช่เย็นกันสิล่ะ
ตามด้วยกระเทียมครับ
จะเห็นกระเทียมมันแก่บ่บ่แช่เย็นมันจะแหล่ เทียมแช่เย็นมันแล่นะ เวลามันจะสาดมัน
หืม
ถ้าสิสี่โมงจะโดดแล้วห้องในห้องก็สี่โมงหาที่สิ
สี่โมงแล้วยาย
ต่างที่ที่ไม่ที่เก็บน้ำอยู่ บ่ลงนอน
ไม่พอครับใส่พริกแห้งกันนะครับ
ตำถั่วปวดแขนมาเลย
ตามด้วยถั่วฝักยาวครับ วาบใส่ลงไปครับ วาบอีกนิดหน่อย
เขาจะถามเนี่ยผู้ใดตำนี่คือว่า
<laughs> ไม่ใช่เสา <laughs> ไม่ใช่เสาพูดตามเสาไหนมาบอกหูแต่ว่าเราซื้อเสา
เสาหาจ้ะ ผมว่าหาเสา
นี่คือตำอะไรครับคุณเสา
ตำถั่วค่ะ
ตำพริกตำพริก คุณเสาตำพริก คุณเสาชอบตำพริกเบอร์
ตำถั่วนะครับท่านผู้ชมครับ จะมีแต่ถั่วเท่านั้น
ค่ะ
ถั่ว
ถั่วล้วนๆยายขนมจีนเป่าให้หน่อยห้านะ
คุณสาวพ่อขายเขาด้วยน่ะ
ฮะ
คุณสาวพ่อขายเขาด้วยน่ะ
อืม
เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไง
ต้องตำให้ละเอียด
มาค่ะ
โอเค
คือเขาแจกว่างยางสิบบาท
เหรอยายเดิน
ตามด้วย
ยายเดินไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
น้ำปลาร้า หรือภาษาอีสานเรียกว่าปลาแดก ไม่ใช่คำไม่ใช่ว่านะครับแดกในภาษาอีสานแปลว่ายัดครับ
<laughs> กูจักเบิดอ่าเขาเนี่ย งูสมป่องนะ นี่ก็รู้จักเบิดนั่นก็เลย แต่เวลาที่แตกเราก็จักเมื่อจะของว่าจะของที่ตายเด้งนี่สิล่ะ
นะ
อืมอยู่เฮี้ยนไปน่ะ
โอ้
ลงทุนไป
ตามด้วยมะเขือเทศครับ
เด้งอยู่เลยยาย
บ่แล้วล่ะบอกหลายให้มาตรง
อีกหนึ่งลูก
มันมันมันแบบอย่าง มันแบบบ่รู้เรื่องหมด
หมานาวหมานาว
มันนอนข้างหลัง
มะนาว เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยว
เหยียบต้นโฆษณาเนี่ย
<laughs>
มาผู้เดียวกับพ่อกันเมื่อเมื่อไรก็มา ไปไปโทรหายาย
ไม่พอครับ <laughs> เพิ่มอีกครับ
คือว่ามีหน่อย มันหนาเหอะ
ใส่เปลือกมะนาวลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม
ต้องมาทายทำมันดอก
ก็มะกอกตรงนั้นมีหน่อยมะกอกยายอ้วน
ความหอม
เออใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ไม่ไม่กอกเห็นยายวางอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ใช้กับแสบจ้าหลานบะกอกมือนี่ บ่แสบ
มะกอกด้วยนะครับ มะกอกนะครับไม่ใช่มะเอก
โอเค เสร็จ ปูยายอยู่ไหนคะ ไป
จะตั้งกฎเป็น
นี่เหรอ เอาซ่อนได้ตักเนาะยาย
ไอ้เจ้ามาทำเนี่ย
ตามด้วย ปรายาสวนดอกไม้ ใส่ปลายาลงไปนะครับ ปลายาหนึ่งตัว โอ้ไม่ใช่สิ สามตัว
อย่าลงใส่ปลาแดกลงไปกันแล้วกัน
โอเค
โอ้ยขาคอนกัน แม่สิได้เมื่อ
มีไข่ด้วยนะ ยายหยิบน้ำจีนให้หนูยังสิบบาทก็ได้
เอ๊ะสิเด็กหัวแห้งๆเด้แต่ยังว่าไปซื้อเขาว่าใส่ตามมั่วสีป่าทั้งขึ้นนาเลยใส่ตำตำก็จะมั่วใส่แต่คนได้สิขึ้นนายังว่าบ่มีกับคุณ
โอ้ โอ้ไม่มีอ่ะ
จ้าให้น้อยๆได้อยู่
ได้น้อยๆก็ได้
โอเคตำหุ้งแล้วก่อน
โอเค
เดี๋ยวซื้อเขามาสิบบาทใส่ละใส่
รสชาติเป็นไงครับคุณเสา
คุณเสาว่าแซ่บแซ่บ
เออพี่เด็กขอยบ้านก็ไปตลาดละ
ตักเสิร์ฟนะครับต่อไปครับ
บอกเอาแลกเงินไปทอนในยายสั่นทางยายนึกว่าขอแลกอยู่น้ำมือจะในยาย
ต่อการตักเสิร์ฟครับ
โอ้ยสิว่าเนี่ยว่าสิแลกคนไปทอนเขาว่า ป่าเนี่ย พอยังแลกคนไปทอนไม่ว่าแลกอยู่มือจะน่ะแบบ เอาดึงเงินใบห้าร้อยออกมาแลกเขา
ยายหยิบให้หน่อย โอเค
เรียบร้อยครับส้มตำฝีมือคุณเสาเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ส้มตำตำถั่วฝีมือคุณเสา
เสร็จแล้ว คุณสาวอีกแล้วเหรอ โอเค